คุณผู้ชมครับ นั่นแหละ 4.06 ปลดขีดจำกัดของร้าน <laughs> ปลดขีดจำกัดของร้านได้แล้วคือก่อนหน้าที่ผมจะมากดอัดคลิปเนี่ยนะครับผมได้ทำการขายของอย่างอื่นที่มันไม่ใช่อาหารกระป๋องนะเพราะผมคิดว่าคือถ้าเกิดมันไม่ใช่ขายชาวาม่าแล้วมันจะสามารถเพิ่มค่าชื่อเสียงร้านเนี่ยก็แสดงว่าเราอาจจะต้องขายของอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยนะผมก็เลยซื้อมาหมดเลยนะก็คือเนี่ยเป็น list ทั้งหมดเนี่ยผมซื้อมาหมดเลยทั้งเบียร์ทั้งไส้กรอกชีสไอศครีม กาแฟ นะครับแล้วก็ sugar น้ำตาลน้ำ แล้วก็เอามาตั้งขายเนี่ยทั้งหมดเลยนะผมเอามาตั้งขายเนี่ยแล้วสรุปก็คือมันก็ยังไม่ขึ้นมานะก็คือมันยังติดอยู่ที่4แต่ว่าพอหลังจากวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันก็ปลดล็อกให้นะครับเป็น 4.12 แล้วนะครับนี่ไงเขาเรียกว่าปลดขีดจำกัดของร้านเรา <laughs> ซึ่งก็คือเราต้องขายของที่ให้มันแตกต่างอะนะ ใช่ว่าจะขายแต่อาหารป่องนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนแบบร้านนี้มันมีแต่อาหารป่องน่าเบื่ออะไรอย่างงี้นะเพราะงั้นเราเลยต้องขายของอย่างอื่นด้วยนะครับมันไม่เกี่ยวกับที่ผมอ่านในคอมเมนต์เมื่อ part ที่แล้วนะที่บอกว่าพี่ลืมซ่อมกระจกร้านหรือเปล่าคือลูกค้าเขาไม่สนใจร้านเราหรอกนะว่าร้านเราเนี่ยจะเละขนาดไหนนะบอกว่ากูจะซื้อของอย่างเดียวร้านมึงเลยไม่เกี่ยว <laughs> โอ้ยร้านมึงเละเป็นซากก็เหอะแต่แค่มีของที่ฉันต้องการก็พอแล้วประมาณนั้นนะเพราะงั้นร้านเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ซ่อมกระจกเลยนะแต่ว่านี่ไงค่าชื่อเสียงร้านมันอัพแล้วนะครับสุดเจ๋งแต่แป๊บหนึ่งหิวน้ำ สรุปก็คือนั่นนะครับเราก็ต้องทำการขายของที่มันหลากหลายนะที่มันไม่ใช่แค่ขายแค่อาหารป่องหรือว่าชาวาม่านะต้องขาย รวมๆกันนะปิ้งๆย่างๆแต่ว่าจะได้ตังค์น้อยนะแต่ก็นั่นแหละมันจะไปเพิ่มค่าชื่อเสียงร้านที่เยอะขึ้นแทน แล้วก็อัพให้มันสูงๆขึ้นแล้วก็ค่อยขายของแพงๆสิ เล็กๆอาจจะเสียเวลาหน่อยคือจะได้ตังค์ไม่ค่อยเยอะเท่ากับขายอาหารกระป๋องอะนะแต่ว่าพอเราให้มันมีชื่อเสียงร้านเยอะๆเนี่ยเราก็ค่อยขายแบบแพงๆทีเดียวไปเลยก็ได้แบบอาหารกระป๋องเพียวๆอะนะเราก็ต้องปลดขีดจำกัดของร้านก่อนซึ่งตอนนี้ก็ Mission to complete นะครับตอนนี้ร้านเวลอัพแล้ว หลุดมาจาก4สักที <laughs> กูรอมานาน และแล้วนะครับแล้วก็ไอ้นี่ก็สั่งแต่อาหารป๋องใช่ผมขายแต่อาหารป๋องครับในระหว่างผมทำชาวาม่านะผมก็ขายอาหารป๋องไปทำไปนี่เก็บดองไว้โคตรเพียบเอาไว้ปิ้งย่างซะทีเดียวแต่แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันเน่าค่อยปิ้งย่างพร้อมขายทีเดียวไปเลยนะตอนนี้มันโอ้โห 4.45 แล้วแล้วก็จำนวนเงินอีก 5,500 ช่างเป็นจำนวนเงินที่ไม่ธรรมดาซื้อปืนได้แล้วแหละนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนขอทำก่อนแล้วก็ขายของไปด้วยจังหวะนี้นะครับไม่รู้จะลุ่งไปไหนแล้วนะชีวิตดีดีที่ลงตัว แต่จะชิบหายก็ <laughs> อีกวันหนึ่งแล้วสินะวันนี้มันก็วันที่19แล้วเดี๋ยว มันลืมซอสแป๊บหนึ่งใจเย็นครับพี่ ใจเย็นนะ เอาไป แล้วก็พอมันปลด4ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถขายแต่อาหารป่องก็ได้แล้วนะนี่ไง เนี่ย แต่ว่าประเดี๋ยวมันก็จะตันอยู่ที่สัก5อีกแหละแล้วเราก็ต้องไปขายของอย่างอื่นที่มันรวมๆกันนะ ตอนนี้ก็ยังได้อยู่รอสัก5ก่อนแล้วถ้าเกิดมันยังตันที่5เนี่ยเราก็ค่อยขายของอย่างอื่นไปอีกเพื่อปลดล็อก อย่างนี้ก็ได้นี่ว่าแต่ว่าพวกเองอย่ามากันเยอะนักสิกูจะทำของกินเนี่ย ฮัลโหล ลืมอะไรเนี่ย อ๋อลืมเนื้อแหมลืมส่วนสำคัญซะด้วยคือลูกค้าบอกกูไม่ใช่มังสวิรัตินะ ต้องเนื้อด้วยโทษครับลืมใส่เนื้อแล้วก็เอาไปเก็บในตู้เย็นรอย่างรอวันดีๆงามๆแต่ว่าไม่ใช่พรุ่งนี้แน่นอนนะวันที่เดอะแก๊งจะมาแล้ววันนี้ก็ขายแต่อาหารป๋องไปก่อนนะเอามาวางไว้แล้วกันนะนี่ 4.68 6,000 แล้วเว้ยเฮ้ยแต่ 6,000 ครั้งแรกน้ำตาจีไหล <laughs> กูเปิดของกูมาดานและแล้วก็ 6,100 แล้วก็อาหารป๋องนี่ก็ขายดีเหลือเกินนะใช่ฮะ ปลดขีดจำกัดนี่มันไม่มีลูกค้าที่แบบว่าไม่ซื้อไม่เอาแพงเพราะว่าเฮ้ยปรับราคาสัก40บวกก็น่าจะได้นะเพราะว่าราคาเอ้ยเพราะว่าชื่อเสียงร้านเราสูงขึ้นไงแล้วลูกค้าก็แบบว่าอาจจะไม่โวยวายแบบว่าคุณร้านดีขนาดนี้เนี่ย40ก็ได้ก็ได้ก็ได้ <laughs> ประมาณเนี้ย ลองดูสักคนเดี๋ยว ลองดูว่าซื้อไหม40อ้าวชิบหายแล้ว ยัง ชื่อเสียงร้านยังสูงยังไม่พอกันเหรองั้นลงมาก่อนเหมือนเดิม35 35มันบอกแหมกูเห็นมึงเพิ่งไปตั้งราคาเมื่อกี้เลยนะอีดากโทษครับผมได้ใจมากไปหน่อยโทษครับโทษ โอ้โหแต่คิวอย่างเยอะนี่ไงพอชื่อเสียงร้านเยอะขึ้นเนี่ยลูกค้ามาเยอะแฮะ ไว้เหลือปองสุดท้ายแล้วอ่ะ ไปครับแล้วก็เจอร้านอื่นปิดร้าน โทษครับโทษโอ้ย แล้วก็เดี๋ยวขอทำชวาม่าอีกสักประมาณ 3-4 เซตไม่เอาให้เนื้อตรงเนี้ยหมดก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อปืนกันใช่มันถึงเวลาอันคู่ควรแก่การซื้อปืนกลมาแล้วแหละแต่ว่าพอวันที่20ปุ๊บเดี๋ยวก็โดนถล่มร้านอีกเช่นเคยแหละนะครับเพราะงั้นนั่นแหละมันเลยต้องรีบจัดการแบบรวดเร็วอะเหมือน The John Wick อะแบบสุบสับสุบสับ <laughs> นะเราต้องทำการเก็บมันแบบรวดเร็วเพราะไม่งั้นเดี๋ยวชื่อเสียงร้านเราจะป่นปี้ไปมากกว่า 4.7 คือกว่ามันจะปลด4ได้นี่ผมต้องเล่นตั้ง2วันเนี่ยในเกมอะนะซึ่งก็นานอยู่นะเนี่ย2วันในเกมอันนี้โยนทิ้งไปเลยหมดแล้ว ทิ้งข้างทางโคตรเชี่ยโอเคก็ขอทำชอม่ายาวๆไปเลยละกันนะ
3 hours later.
โอเคแล้วก็ทำชวาม่าเสร็จแล้วนะครับแต่พูดแป้งหมดนะ เดี๋ยวต้องสั่งแป้งมาเพิ่มบวกกับ วัตถุดิบที่ขาดหลักๆเลยก็คงจะเป็นมะเขือเทศเรามีอยู่นะ มีเยอะแตงกวาเยอะ ไอ้นี่นะครับขาดอยู่ หัวหอมส่วนที่เหลือมีนะฮะก็เนื้อด้วยเนื้อก็ขาดเยอะต้องสั่งเนื้อเพิ่มด้วยเราจะทำให้ร้านเนี่ยมันมีค่าชื่อเสียงสูงๆมากๆแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งราคาเรทชวาม่าเนี่ยให้อยู่ที่ราคา200เหรียญโดยที่พวกเขาจะต้องซื้อกันทุกคน <laughs> มันเป็นแผนการใหญ่ของผมนี่ผมทำทิ้งเอาไว้เป็นเดือนนะเป็นอาหารแช่แข็งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย ทำการขายทีเดียวเลยอ่ะแบบสต็อกแบบเบิ่มๆล้างสต็อกเลยทีเดียวแต่ตอนนี้แผนการของเราคือเราต้องปั้นร้านนี้ให้เป็นที่รู้จักของเมืองนี้ซึ่งตอนนี้มันก็ปลดล็อกมาได้แล้วนะ ผลสีจะกะดีกูล่อมาสัก7 part แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยฉันต้องไปซื้อปืนก่อนเดี๋ยวมันจะมีพวกแบบว่าเห็นความรุ่งเรืองของคนอื่นไม่ได้มันต้องมายิงถล่มร้าน ใช่แล้วไอ้พวกแก๊งมาเฟียนั่นเองอ่ะแต่ก่อนหน้านี้ก็ต้องซื้อแป้งมาด้วยในระหว่างทำการไอ้นั่นทำการ ทำชาวาม่าก็ซื้ออาหารป๋องมาขาย สัก40แล้วก็แป้งอีกสัก10ได้ ประมาณนี้แหละปึ๊บไม่ได้ใช่สั่งของมาอยู่นี่ว่าคือต้องไปขนของกลับมาก่อนนี่ไง ผมสั่งอาหารกับน้ำมานะเพราะว่าตอนนี้เสบียงหมดแล้วด้วยต้องสั่งมาเก็บตุนเอาไว้ กักโควิดหรือเปล่ากักพวกมาเฟีย <laughs> ต้องกักพวกแม่งเอาไว้แล้วก็ลุงปืนกลเอ้ยไอ้นี่อีกหนึ่งชิ้นนี่ว่าเก็บไว้ในกระเป๋าแหละ บัตรส่วนลดใช้เลยไม่กับปืนกลเนี่ยผมว่าคือราคามันก็สูงอยู่นะถ้าเราซื้อปืนกลในราคาส่วนลดนี่ ก็ดูดีไปเลยอ่ะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก็ขนออกมาด้วยสิ ลืมโทษ บัตรส่วนลดเปิดไฟแป๊บนี่ไง <laughs> ถึงเวลาใช้งานแล้วก็ลืมปิดไฟตรงนี้ด้วยเชี่ยเปลืองไฟไหมเนี่ย งั้นไหนๆก็ระหว่างนี้ก็ขนของเข้าตู้เย็นก่อนละกัน แล้วก็โละไป ทำการสั่งไอ้นี่เพิ่มออเดอร์ได้แล้ว แล้วก็ไปซื้อปืนกลด้วยบัตรส่วนลดนี่กันนะครับเพราะว่ามันราคา 2,000 ไงบวกกับซื้อแม็กด้วยแล้วก็โอ้จะซื้อยาตุนเอาไว้ด้วยนะเพราะงั้นส่วนลดเยอะแน่นอน 13% เนี่ย <laughs> บอกเลยใช้คุ้ม อันนี้สัก4แล้วกันไม่เยอะไปอ่ะมันแพงอยู่นะเกือบพันแน่เอาสัก3แล้วกัน3แล้วก็ปืนที่เราคอยอ่ะราคา 3,000 2กระบอกเพื่อ เอากระบอกเดียวก็พอ จะไปทำสงครามเหรออันนี้เนี่ยแม็กหนึ่งแม็ก240เลย เชี่ย สัก4แม็กละกัน5 5 5เอา5 5เผื่อไว้เผื่อไว้ โอเคแล้วอย่างอื่นมีไหมที่ต้องซื้อเนี่ย ไม่ต้องนะโอ้และแล้วแกก็คิดที่จะประกาศสงครามแบบเต็มตัวสินะใช่แล้วรวยขึ้นนี่ไงดูมันนั่งใครใช้ใครสอนให้ตั้งอย่างนี้เนี่ย เชี่ยช่างมันเถอะ แล้วก็เสียบบัตรส่วนลด 13% ทั้งหมด 3,400 มันช่างถูกแสนถูกแล้วถ้าเราเอาบัตรออกแหละแป๊บนึงนะขอเอาบัตรออกก่อน แล้วก็จ่ายสด 3,900 ลดไปประมาณ 400-500 400 กว่านะลดไปเนี่ย เราควรใช้ไหมมันลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ 13% จ่ายเถอะ <laughs> จ่ายเถอะ แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อคอมซื้อปืนไปทีเดียวนี่มัน เฮ้ยผมว่าไอ้บัตรส่วนลดเนี่ยผมค่อยใช้ตอนที่จะซื้อไอ้พวกนี้ดีกว่าไหม พวกอุปกรณ์คอมเนี่ยพวกมันก็เยอะอยู่นะแถมชิ้นนึงอุ้ย 3,000 เจี๊ย 2,000 ด้วยเนี่ยผมว่าถ้าเอาบัตรส่วนลดมาซื้อไอ้พวกอุปกรณ์คอมเนี่ยจะคุ้มกว่าอีกนะเนี่ยมันแพงๆทั้งนั้นเลย ได้โปรดจ่ายกับน้อยๆนี่เถอะไม่ <laughs> ฉันไม่จ่ายเอ้ยแต่ว่า ผมรู้สึกว่าพอเรา ผ่านทุกๆวันที่5เนี่ยนะแล้วเขาก็จะให้บัตรส่วนลดมาซึ่งถ้าเราผ่านวันที่15เอ้ยวันที่20เนี่ยไปได้เนี่ยเขาก็จะให้บัตรส่วนลด 17% มานะผมว่า เราใช้กับครั้งนั้นดีกว่าอ่ะจ่ายเลยแล้วกันเฮ้อ โอเค ส่วนนี้หมดแล้วทิ้ง3ใบแล้วครับตอนนี้ส่วนลด เก็บแม็กเก็บปืน มาแล้วว่าปืนกลแล้วแขนพี่หายไปไหนเนี่ยมีแต่มือแต่ช่างมันเถอะ ถึงเวลาเฮ้ย นั่นมันให้ดู <laughs> นี่ไง ว่าส่วนลด รีบเหรอรีบให้เชียวนะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เนี่ย11ฉันว่ามันแปลกๆทำไมมันน้อยกว่าบัตรเมื่อตะกี้ล่ะบัตรทำไม่ทันน่ะบัตร 13% มันทำไม่ทันน่ะ 17% ก็ด้วยกูลองปืนกับเจ้าของร้านก่อนดีกว่าไหมเนี่ยอย่าเลยเปลืองกระสุน เองเอ้ยเหลือ 11% เฉย ตอนแรกนึกว่าจะ20เจ้าของร้านใช้ได้นี่มันเห็นว่าเราแบบว่า <laughs> เริ่มมีธุรกิจรุ่งเรืองแล้วสินะมันก็เลยแบบว่าให้บัตรส่วนลดน้อยๆอ่ะ ใช้ได้ ก็ในระหว่างทำชาวาม่านี่เราก็ ขายของไปเลยด้วยนะอันนี้ขนวางอย่างนี้เขาเรียกว่าประหยัดการวางให้มันดีๆนะบนชั้นวางเนี่ยขี้เกียจ เวลาเป็นเงินเป็นทอง เอาปุกยามาวางไว้ก่อนพอดีมันเกะกะ นะแจ๊ะนี่เนี่ย คือผมไม่อยากจะใส่เอาไว้ที่มือตรงนี้นะหรือว่าใส่ไว้ในกระเป๋ากลัวแบบว่ามือลั่นไปเผลอกดกินอะไรเงี้ยแย่เลยตั้งไว้ข้างบนดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ นี่อาหารป่องครัชซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะตันที่5อีกหรือเปล่าแล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นขายอย่างอื่นต่อก็ขายไปแต่อาหารป๋องก่อนละงั้นอ้าว ยังแพงไหมงั้นเหรอ
Day 2.
เช้าวันใหม่แล้วอ่ะ แต่เดี๋ยวนะทำไมไฟดับ อ๋อน่าจะลืมจ่ายค่าไฟ ผมว่าใช่ <laughs> นี่ไงผมว่าถ้าเกิดเราลืมจ่ายค่าไฟเนี่ยมันต้องตัดไฟบ้านเราแน่ๆเลยตัดไฟร้านแล้วดิ ค่าไฟเท่าไหร่วะเนี่ยกูค้างไว้กี่งวดค้างไว้3 เดือน พอจ่ายปุ๊บนี่ไฟติดปั๊บเลยนะใช้ได้นี่การไฟฟ้าเนี่ยทำงานรวดเร็วเหลือเกินนะ <laughs> ตัดไฟร้านเราเฉยเลย ไม่บอกไม่บอก ไอ้นี่เอาไป ก็แพงกันแหละแล้วก็เนี่ยลูกค้าเหมือนจะมาถี่ขึ้นแฮะพอร้านเรา อ้าวมันเหลือสีนี่หว่านั่นน่ะ มันลดลงมาเฉยเลยคือสรุปก็คือเราจะขายแต่อาหารป๋องไม่ได้นะครับ ต้องขายอย่างอื่นด้วยอ้าวอันนี้อยู่ๆก็มาล้วงไม่เฉย โอเค สรุปต้องขายอย่างอื่นด้วยนะครับอย่าขายแต่อาหารป๋อง เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่ได้นี่ไงโดนลดราคาเอ้ยโดนลดคุณภาพร้านเฉยเลย สงสัยแบบว่าคนแบบ <laughs> มีแต่ของเดิมๆไปแล้วเหรอแล้วลูกค้าก็หายไปอีกแล้ว ไม่นะ อย่าจากฉันไป <laughs> ยกโทษไอ้ได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมต้องสั่งของอย่างอื่นมาด้วยว่ะโอเคได้ละ นี่คือการทำธุรกิจนะครับมีผิดพลาดซึ่งเราก็สามารถเอาข้อผิดพลาดนี้เนี่ยมาทำซ้ำได้นะครับ เพื่ออะไรล่ะมาเรียนรู้ดิเฮ้ยแต่เดี๋ยวเราก็จะทำให้มันดีขึ้นเพราะว่าเรารู้แล้วนะครับอย่าขายแต่ของเดิมๆจงขายของให้หลากหลายแต่โคตรขี้เกียจเลยอะเราอยากได้เงินแบบรวดเร็วอะ ซึ่งก็ต้องเลือกเอานะว่าระหว่างเงินแบบรวดเร็วแต่คุณภาพร้านเท่าเดิมกับ คุณภาพร้านที่อัพขึ้นแต่ได้เงินช้า ประมาณนั้น ต้องเลือกเอาต้องเลือกเอา ผมเน้นที่คุณภาพร้านดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยขายอย่างอื่นอันนี้ไงกูต้องตั้งเฉียงข้างอันเนี่ยเอ้ยมันเต็มตู้ ต้องซื้อตู้สองไหมเนี่ยไม่เดี๋ยวค่อยย่างชาวาม่าเราจะค่อยขายชาวาม่าตอนที่ไอ้นี่นะครับตอนที่แบบเอ้ย อ้าว มันแพงไป งั้นระหว่างนี้ผมจะสั่งของอย่างอื่นมาเลยละกันนะเพราะว่าเดี๋ยวร้านก็จะโดนถล่มแล้วนะเพราะงั้นเราต้องสั่งของอย่างอื่นมาเพื่อให้มันสัก5อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนโดนยิงจะได้ลดเหลือสัก4เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าโดนยิงตอนนี้เนี่ยก็จากเป็น4ก็จะเหลือ3เลยลดเร็วเกินรับไม่ได้จิตใจผมพังกันพอดี เอาสักอย่างละ10นะอย่างละ10พวกผมสั่งอย่างละ5เนี่ยมันหมดไวมากเลยอะ แต่ว่าอย่างละ10มันก็สั่งได้แค่8อย่างนะเพราะว่า มันสั่งได้แค่80ต่อ1ครั้ง นะครับ ตะกร้าไม่พอ ต้องพูดว่ารถขนของอะนะมีไม่พอขนมปังนี่เราเอาแค่2แบบก็พอเดี๋ยวมันมั่วแบบ bread อะไรนะ bread กลมหรือว่า bread แข็ง งงไปหมดแล้วเพราะงั้นเราจะสั่งแค่ที่มันไม่ซ้ำซากแล้วก็ไอ้นี่ไส้อั่ว เราจะสั่งของที่มันอ่านง่ายๆแล้วกันนะนี่ไงสั่งไม่ได้แล้วมันบอกเต็มโกดังแล้ว อ่านง่ายๆก็คือไอศครีมชีสอะไรเงี้ยส่วนพวกไอ้ไส้กรอกเนี่ยคำมันจะคล้ายๆกับ ชูก้านะครับมันอาจจะทำให้แบบว่าสับสนนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราจะเน้นสั่งของที่ตัวอักษรมันไม่ซ้ำกันนะแล้วก็อ่านง่ายๆเราจะได้คว้ามาอย่างรวดเร็ว ใช่แล้วไส้อั่ว แล้วก็เอามาวางให้มันสวยๆไม่ต้องสวยก็ได้แบบเกะกะไปเลยก็ได้ นะเราเน้นที่ประสิทธิภาพแล้วเดี๋ยวค่อยเอาของแต่ละชิ้นเนี่ยเอามาวางขายยัดสอดไส้ ไว้ใต้โต๊ะด้วยพอดี <laughs> พื้นที่โคตรแออัด ตนด้วย เสร็จขนมปัง2ชิ้นที่มันหลุดออกมา วางไว้ด้านบนเลยละกันน่ะ ปึ๊บอุ้ยเด้งเด้งมีเด้งนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางดริงแล้วก็หยิบของแต่ละชิ้นมาวางขายนะครับ โอ้แล้ววางลำบากลำบนเหลือเกิน วางขายครบแล้วเนอะ แล้วก็เปิดร้านแล้วก็ทำชาวามาเรามีเวลาแค่16นาทีเท่านั้นนะครับเชฟต้องรีบแล้วเดี๋ยวมันจะมาถล่มร้านเราแล้วอ่ะอันนี้เขาต้องการเดี๋ยวเก็บปืนก่อนเดี๋ยวลูกค้ากลัวไม่ได้ เอ้ยวางก่อนเกะกะ มาแล้วลูกค้าต้องการขนมซองสีเขียวไม่ใช่นี่หว่าสีฟ้านี่ไง <laughs> เริ่มมั่วแล้ว สีฟ้าแล้วก็ไส้อั่ว นี่อัวปึ๊บแล้วก็อาหารป๋องเอาไป แล้วก็ระหว่างนี้ผมก็หั่นแป๊บ ใจเย็นเบาๆอย่ารีบ อันนี้ต้องการอาหารป๋องดีครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยัง4อยู่นะมันยังไม่ปลดล็อกครับต้องรออีกวันหนึ่งแล้วมันถึงจะปลดล็อก4ให้ประมาณว่าวันนี้เนี่ยก็ได้แค่4นี่แหละ ในระหว่างนี้เราก็หั่นผักแป๊บ เฮ้ย อันนี้ก็แบรด ขนมปังเฮ้ย ไอ้ขนมปังนี่อ้ายเชี่ยแม่งลุยอีกแล้วไอ้ขนมปังเนี่ยผมว่ามันแพงเกินไปเพราะว่าผมขายก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยมันก็ แบบซื้อบ้างไม่บ้างอะนะแต่ว่าไม่นี่จะเป็นส่วนมากเพราะงั้นสัก20เหรียญแล้วกัน แล้วก็ควาสเอาไป ส่วนที่เหลือเนี่ยโอเคและราคาอยู่ในขั้นโอเค นะฮะแล้วเมื่อกี้แม่งล่วงไปเฉยมึงเก็บให้กูหน่อยก็ไม่ได้มึงจะเอาของตกพื้นมาขายพวกกูต่อสินะตั้งไว้งั้นแหละที่พื้นไม่เก็บให้ด้วยแกมันปีศาจ <laughs> ไม่แกน่ะปีศาจกว่าขายของแพงโอเคถือว่าศีลเสมอกันนะ win win อันนี้ไม่ใช่ bread 2เราลดราคาแล้วนะครับจาก23เหลือ20แล้วงั้นนี่ไง ซื้อกันทุกคนแล้วแหละแล้วก็ ขอเวลากูเป็นเชฟได้เปล่าสักหน่อยได้ไหมอันนี้ ขนมปังแบบนี้เอาไปอึ๊บ แล้วก็ควาส แล้วก็ใส่เนื้อก็ไม่ได้สั่งมานี่ว่าหมดแล้ว อันนี้ใส่เพิ่มแป๊บ โปะ ประกอบ แตงกวา นะขาดแตงกวา เจ๊ เร็วๆครับลูกค้ารออยู่ลูกค้าบอกมึงทำอีกนานไหมใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึงเสร็จแล้ว ต้องการชิปเขียวๆ ไม่ใช่จำผิดไอ้เนี่ย ไอ้ขนมเนี่ยผมไม่ควรสั่งมาทั้งสองแบบอะนะมันมั่วๆเพราะว่ามันก็ชิปเหมือนกันนะ ชิปแบบงงๆอันนี้โซดาแถมชิปซองสีเขียวนี่คนเขาไม่ค่อยซื้อกันด้วย สงสัยมันน่าจะเหมือนกันแล้วคนเขาชอบแบบว่าซองสีฟ้า อันนี้ก็ซองสีฟ้าอีกแล้วเนี่ย คนสั่งโคตรเยอะแต่ว่าไม่กินซองสีเขียวกันเลย นะต้องเอามาโปรโมท <laughs> เอามาตั้งโปรโมทหน่อยแล้วก็ไอ้นี่ ขนมปังแบบแฟลต แล้วก็อาหารป๋องอึ๊บ ไอ้นี่เก็บยัดตู้เย็นปึ๊บ โอ้โอ้โอ้ล้วงผิดอย่าล่วงนะเดี๋ยวธรณีสูบไปอีก ไอ้นี่มันโหดร้ายพอๆกันเลย อันนี้ต้องการอาหารป๋อง2ดีครับอาหารป๋องเนี่ยสั่งกันเยอะๆเพราะว่ามันราคาสูงที่สุดในร้านผมแล้วเอาไปเลย ถ้าไม่นับชาวาม่านะ อันนี้ flatbread flat นี่ก็คนสั่งเยอะเว้ย แล้วก็ควาส เบียร์นี่นานๆเจอสักทีนี่
2 hours later.
Salty chip แล้วก็ double เบียร์เอ้ยเบียร์ขายหมดแล้วเหลือแค่3 นาทีเราต้องขายบนชั้นนี้ให้หมดนะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดพวกคุณซื้อหมดพวกคุณก็จะรอดกันนะเพราะว่าพวกคุณจะไม่ต้องโดนยิงกันด้วยช่วยๆกัน ช่วยๆกันอ้าวขนมปังแพงไป โห20ยังแพงอีกอะเนี่ยขนมปังเนี่ยมันมีคนซื้อแบบนานๆสักคนอะไรเงี้ย ต้องปรับอีกวะครับไอ้ขนมปังก้อนดำเนี่ย ยังแพงเหรอ สัก18แล้วกันอะ ได้แค่นี้ มากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว แล้วก็ซอล หนุ่มก็หมดแล้วนะครับแล้วก็แบบเป็นแฟลต อันนี้ก็ซื้อ ซอล ชิปหายแล้วไม่มีโซดา แล้วก็ไปร้านอื่นเหลือชิ้นหนึ่ง ขนมปังปึ๊บ กูดบายครับผมเร็วๆเลยจะหมดแล้ว แล้วก็แฟลตชิ้นหนึ่งพอดีขนมปังอีกหนึ่ง เหลือก้อนสุดท้ายก้อนนี้ เราไม่ขายต้องการขนมปังครับก้อนสุดท้ายนะ นายรีบๆซื้อก็รีบๆไปเลยล่ะ พรุ่งนี้มันจะมีเหตุการณ์นองเลือด โอเคปิดร้านเลยครับไปเลยแล้วก็ไปขนของจากนั้นก็เตรียมที่จะ <laughs> รับแรงปะทะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ขนของเข้าร้านก่อนด้วยอีกสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่วางที่ชั้นวางก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวแม่งโดนยิงกระจายครับนะรอนั้นก็จัดวางของแป๊บ วางไว้ FF ไว้ FF เดี๋ยวมันจะยิงเข้ามาแล้วพรุ่งนี้อีกแค่1 นาทีเท่านั้นนะโอ้นาทีเร่งด่วนเหลือเกิน เสร็จแล้วก็เวลาอีกสักหน่อยนึงอะขอตัดเนื้อทำโชมาอีกสักชิ้นหนึ่งก่อน แล้วเข้ารีบๆย่าง รีบๆย่าง ทันไม่ดี48 วิ ตืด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 เร็วเข้า15 วิไปเลยสุกๆถือปืนรอถือปืนรอ มันจะมากันเร็วเร็วเข้าเร็ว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 30 วิ30 วิ เฮ้ยเสร็จอึ๊บแล้วก็ใส่ โอ้ฟึบปั๊บเสร็จปึ๊บเก็บตู้เย็นมันเช้าและเห็นแสงอาทิตย์แล้ว นี่ไงไอ้นี่แป้งโรยไว้ก่อนตอนนี้ก็โรยเอาไว้ก่อน <laughs> โรยทิ้งเอาไว้นะเดี๋ยวค่อยมาทำต่อถ้ากูรอดมาทำต่อได้ แล้วก็ดื่มน้ำด้วยเดี๋ยวยิงอยู่มันหิวชิปหายแล้ว ปึ๊บมาแล้วว้าว โอ้ยเดี๋ยวกระตุกเชี่ย อันนี้เดี๋ยวนั่นไงของแม่งปลิวแล้ว เออ เฮ้ย เชี่ยนี่คนหรือตัวเชี่ยเนี่ยยังอึด บ้า <laughs> คนหนึ่งแม็กนึงอะ เชี่ย โอ้ยโดบยาก่อน ไว้นะลาที่อุตส่าห์บูชามา เอ็ดช็อต เอ้ย เชี่ยนี่หัวคนหรือหัวตัวเชี่ยเลยเนี่ยมันเอ้ย นี่ปืนกลเลยเนี่ย โอ้โห ถ้ายิงดีๆก็ คนละ ครึ่งแม็กไม่สิ ก็ตายยากอยู่ดีอะ โอ้โห ปืนกลก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากผมว่าปืนพกเผลอจะดีกว่าเพราะว่ามันยิงนิ่งกว่า เอ้ย แล้วมันช้าด้วยนะเนี่ย มันช้า เนี่ยคนละประมาณน่าจะครึ่งไหมเอ้ย มีใส่หมวกกันน็อก เชี่ยแล้วไอ้หมวกกันน็อกเนี่ยผมว่า <laughs> แม็กครึ่งแน่ๆเลยว่ะไอ้คนเนี้ย โอ้ no เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายมึงตัวบอสใช่ไหมเนี่ยหัวหน้าลงพื้นที่ เอ้ย นี่เด้ไป ร้านกูเหลือ 2.99 แล้วโอ้โหลดไปตอนแรกนึกว่าจะเหลือสัก3ไม่ว่ะ โอ้ย เอ้ย โอ้ยเอ้ย อุ้ยเดี๋ยวตาย เชี่ย เอาไว้หนุก มึงกราดจนเหมือนลูกกระสุนมึงผลิตเองเหรอ ได้ฟรีมาหรืออะไร Headshot โอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ก็กราดรวยแล้วกระหน่ำซัมเมอร์เซล ชิป ไม่มีกระสุนโอ้โหนี่ไหลไหมกันเนี่ยสำรอง <laughs> เป็นไงกูได้ใช้แล้วปืนสำรอง เอ้ย เอ้ย เอ้ยมีศพกูซ้ำมาแล้ว เอ้ย ยิงไปเลยก็ reload ดีนี่มีปืนสำรอง โหปืนกลผมว่า ยังกรวก กากมากมายเลยครับ คือมันใช้เวลายิงนานนะกว่ามันจะเล็งยิงปืนพกดีกว่านะผมว่า ดีกว่าเยอะเลย ปืนกลตั้งไว้ไหนแล้วเนี่ยอ๋อตั้งตรงนี้เกือบไปแล้วแต่ว่าปืนกลนี่ <laughs> โอ้ผมไม่รู้ดิปืนพกดีกว่า ดีกว่ามากเลยฮะ คือมันยิงเร็วไงนัดหนึ่งอ่ะก็น่าจะลด damage ไปเยอะแต่ว่าปืนกลอ่ะ damage นัดหนึ่งมันคือมันน่าจะโคตรเบาอ่ะแล้วมันต้องซ้ำเข้าไปหลายๆนัดแล้วแม่งมี <laughs> หมวกกันน็อกมาเสริมอีก เพิ่มความอึดเข้าไปอีก ต่อไปมึงไม่เอาชุดหน่วยสวาทมาเลยเหรอฮะแบบกูทำอะไรผิดเนี่ยกูมาเปิดร้านเฉยๆอะไรวะปืนยังกากซื้อปืนพกมาใช้ดีกว่านะ เออดีกว่าเยอะเลยอ่ะ โอ้ เกือบไม่รอดนะเนี่ย แล้วปืนกระสุนหมดแล้วด้วยแล้วร้านก็ <laughs> ต้องมานั่งปั้นใหม่จนกว่าจะขึ้น4อีก โอเคฮะตามนั้น ก็โอเคผมก็สำหรับเกมTrailer Shop Simulator นะครับ part นี้เนี่ย ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะเอาไว้ต่อใน part หน้านะฮะ ชัวร์มาก คงต้องรออีกสักพักเนี่ย